สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChanonPodcast ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสถานการณ์ที่เมืองซาโปริเซียนะครับ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครน
ค่ะ คือมันกลับมาร้อนระอุขึ้นอีกครั้งหนึ่งเลย เพราะว่าเอ่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่มาก
ใช่ครับ แล้วเหตุการณ์นี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
แต่มันเหมือนเป็นภาพจำลองของสงครามยุคใหม่ที่ชัดเจนมากๆเลยนะฮะ ทั้งการใช้โดรนเป็นฝูงเข้ามาโจมตี
อืม
แล้วที่ซับซ้อนกว่านั้นก็คือเรื่องของสงครามข่าวสารที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย แต่ละฝั่งก็มีเรื่องเล่าของตัวเองที่แบบต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยฮะ
ในพื้นที่เดียวกันแท้
ใช่ครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มปะติดปะต่อภาพเหตุการณ์กันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่ากลางดึกของคืนวันอังคาร ท้องฟ้าเหนือเมืองซาโปริเซียมัน มันไม่เงียบสงบอีกต่อไป
ๆ ค่ะ
มันเต็มไปด้วยเสียงหึ่งหึ่งของโดรนจำนวนมาก ที่พุ่งเข้ามาโจมตีหลายจุดพร้อมกันเลย และสิ่งที่ตามมาก็คือเสียงระเบิดกับเปลวไฟที่ลุกโชนขึ้นทั่วเมือง
เป็นภาพที่น่าสะเทือนใจมากเลยนะคะ จากรายงานของผู้ว่าการแคว้นซาโปริเซียฝั่งยูเครนเนี่ย เขาบอกว่าการโจมตีครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สิบเก้า คน
สิบเก้า คน
ค่ะ แล้วในจำนวนนี้ แปด คนอาการสาหัสจนต้องนอนโรงพยาบาลเลย
โห ตัวเลขผู้บาดเจ็บนี่มันบอกอะไรได้ชัดเลยนะว่า เป้าหมายมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เอ่อที่ตั้งทางทหารอย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันพุ่งเข้าใส่ใจกลางชุมชนเลย ที่ที่มีคนอาศัยอยู่
แล้วความเสียหายทางทรัพย์สินก็ดูจะยืนยันเรื่องนั้นเลยนะครับ มีรายงานว่าร้านค้าถูกทำลาย อาคารอพาร์ตเมนต์สูง สามสิบเอ็ด หลัง
สามสิบเอ็ด หลัง
ครับ แล้วก็บ้านส่วนตัวอีก ยี่สิบ หลังได้รับความเสียหายหนักมาก ภาพที่ออกมาคือซากรถที่ไหม้เกรียมอยู่ข้างถนน
อืม
นักดับเพลิงก็กำลังฉีดน้ำสู้กับไฟที่ลุกไหม้บนตึกสูง มันคือภาพของความโกลาหลแบบสมบูรณ์แบบเลย
สิ่งที่น่าสนใจในทางยุทธศาสตร์ คือการเลือกเป้าหมายแบบนี้นะคะ คือการโจมตีอพาร์ตเมนต์หรือบ้านเรือนเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่การสร้างความเสียหายทางกายภาพ แต่มันคือการโจมตีเข้าที่ขวัญและกำลังใจของคนโดยตรงเลย
เหมือนเป็นสงครามจิตวิทยา
ใช่ค่ะ เมืองซาโปริเซียเนี่ยถึงแม้ตัวเมืองจะยังเป็นของยูเครน แต่พื้นที่รอบๆส่วนใหญ่ถูกรัสเซียควบคุมไว้หมดแล้ว
ครับ
เมืองนี้ก็เลยเป็นเหมือนฐานที่มั่นสำคัญในแนวหน้า การโจมตีเข้ามาใจกลางเมืองแบบนี้ก็เลยเป็นการส่งสารไปถึงพลเรือนโดยตรงเลยค่ะว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัย
มันคือการทำสงครามจิตวิทยาควบคู่ไปกับการทิ้งระเบิดจริงๆด้วย เพราะข้อมูลยังบอกอีกว่าปฏิบัติการกู้ภัยเนี่ยต้องทำพร้อมกันถึง สิบสอง จุดทั่วเมือง
ในเวลาเดียวกัน
ในเวลาเดียวกันเลยครับ แค่นึกภาพตามว่าทีมกู้ภัย ตำรวจ หมอพยาบาลต้องวิ่งวุ่นกระจายกำลังกันไปทั่วเมือง เพื่อช่วยคน
อื ม
มันก็พอจะบอกได้เลยว่าการโจมตีนี้มันไม่ใช่แบบจุดเดียว แต่เป็นการโจมตีแบบปูพรมเพื่อให้เกิดความโกลาหลสูงสุด
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างภาระให้กับระบบบริการฉุกเฉินของเมืองอย่างมหาศาลเลย
ทำให้ระบบเป็นอัมพาตไปเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งของการโจมตีลักษณะนี้ คือทำลายความสามารถในการรับมือและฟื้นตัวของเมือง ไม่ใช่แค่ทำลายอาคารเท่านั้น
แต่เดียวนะครับ พอพูดถึงการโจมตีจากบนฟ้า มันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ผมว่ามันมันดูขัดแย้งกันอย่างน่าประหลาด
ค่ะ
คือกองทัพอากาศยูเครน ออกมาให้ตัวเลขเกี่ยวกับการต่อสู้ในคืนนั้น ซึ่งฟังดูแล้วเหมือนเป็นชัยชนะของฝ่ายป้องกันด้วยซ้ำไป
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เรื่องตัวเลขกับคำอ้างของแต่ละฝ่ายเนี่ย
ครับ กองทัพอากาศยูเครนบอกว่า ในคืนเดียวกันนั้น รัสเซียไม่ได้โจมตีแค่ซาโปริเซียที่เดียวนะ แต่เป็นการระดมโจมตีครั้งใหญ่ทั่วประเทศเลย
โอ้โห
โดยส่งโดรนเข้ามาทั้งหมด เก้าสิบ ลำ พร้อมกับขีปนาวุธทิ้งตัวอีก สอง ลูก แต่และนี่คือจุดที่น่าสนใจครับ ยูเครนอ้างว่าพวกเขาสกัดโดรนได้ถึง เจ็ดสิบสอง ลำจาก เก้าสิบ ลำ
เจ็ดสิบสอง จาก เก้าสิบ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าดูแค่ตัวเลขนี้นะคะ มันคืออัตราการสกัดกั้นที่สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
สูงมาก
ถือเป็นประสิทธิภาพที่น่าทึ่งมากสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศ มันแสดงให้เห็นว่ายูเครนพัฒนาขีดความสามารถในการรับมือภัยคุกคามทางอากาศได้ดีขึ้นมากจริง
นั่นน่ะสิครับ มันเลยทำให้ผมสับสนนิดหน่อย ถ้าสกัดได้เยอะขนาดนั้น ทำไมภาพที่เราเห็นในซาโปริเซีย ถึงได้ยับเยินขนาดนั้นล่ะครับ
ๆ อืม
โดรนแค่ สิบแปด ลำที่เหลือ มันสร้างความเสียหายได้มากมายขนาดนี้เลยเหรอ มันดูสวนทางกันนะ
นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นคณิตศาสตร์ที่น่ากลัวของสงครามโดรน
คณิตศาสตร์ที่น่ากลัว
ใช่ค่ะ คือในมุมของทหารหรือนักยุทธศาสตร์ การสกัดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือความสำเร็จครั้งใหญ่
ครับ
แต่สำหรับพลเรือนที่บ้านถูกระเบิดในซาโปริเซีย โดรน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เล็ดลอดเข้ามาได้ มันคือความล้มเหลว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มันเปลี่ยนสมการของคำว่าชัยชนะไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ การป้องกันที่ดีพอในทางสถิติ อาจไม่เคยดีพอเลยในความเป็นจริงของคนบนพื้นดิน
โห เป็นมุมมองที่ชวนขนลุกเหมือนกันนะครับ มันหมายความว่าต่อให้ระบบป้องกันจะเก่งแค่ไหน แต่ถ้าศัตรูมีปริมาณมากพอที่ส่งมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ต้องมีบางส่วนที่หลุดรอดเข้าไปสร้างความเสียหายได้อยู่ดี
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันยังชี้ไปที่อีกประเด็นหนึ่งด้วยคือ สงครามการบั่นทอนทรัพยากร
War of attrition.
ค่ะ การส่งโดรนราคาถูกเข้ามา เก้าสิบ ลำในคืนเดียว มันบีบให้ฝ่ายป้องกันต้องใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานราคาแพงลิบลิ่วในการยิงสกัด
อ๋อ เข้าใจแล้ว
สมมุติว่าโดรนลำหนึ่งอาจจะราคาไม่กี่ล้านบาท แต่ขีปนาวุธที่ใช้ยิงมันอาจจะราคาสูงกว่านั้นเป็นสิบสิบเท่า
ครับ
ต่อให้ยูเครนยิงตกได้ทุกลำ ในทางเศรษฐศาสตร์แล้ว พวกเขาก็ยังคงเป็นฝ่ายที่ขาดทุนอยู่ดี
กลายเป็นว่าถึงจะชนะในรบกลางอากาศ แต่ก็อาจจะกำลังแพ้ในสงครามเศรษฐกิจไปพร้อม ๆ กัน มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วในขณะที่ท้องฟ้าเหนือเมืองซาโปริเซียกำลังลุกเป็นไฟแบบนี้ ในพื้นที่เดียวกันแต่อยู่คนละฝั่งของแนวรบ เรื่องเล่าของพวกเขาเป็นยังไงบ้างครับ
และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันพลิกไปอีกด้านหนึ่งเลยค่ะทำให้เราเห็นว่าความขัดแย้งนี้มันมีหลายมิติมาก
ครับ มีรายงานจากฝั่งที่รัสเซียควบคุมในแคว้นซาโปริเซียเหมือนกัน โดยเยฟเกนี เบลิตสกี้
ๆ คนที่เป็นผู้บริหารที่รัสเซียแต่งตั้งขึ้นมา
ใช่ครับ เขาออกมากล่าวหาผ่านเทเลแกรมว่ากองทัพยูเครนก็โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในฝั่งของเขาเหมือนกัน
น่าสังเกตนะคะว่า เวลาในการรายงานของทั้งสองฝั่งมันใกล้เคียงกันมากเลย ต่างฝ่ายต่างอ้างว่าตัวเองเป็นเหยื่อของการโจมตีในพื้นที่แคว้นเดียวกัน
ใช่ครับ เบลิสกี้ให้รายละเอียดว่าการโจมตีของยูเครนเนี่ยทำให้ระบบไฟฟ้าเสียหายหนักมาก
อืม
ส่งผลให้ประชาชนกว่า สี่หมื่น รายในหลายเมืองที่รัสเซียควบคุมอยู่ อย่างเช่นเบลดิออนสกรีมและก็ปรีมอสก์ไม่มีไฟฟ้าใช้
สี่หมื่นคนนี้ไม่น้อยเลยนะคะ
ไม่น้อยเลยครับ และแน่นอนว่ามันกระทบชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างรุนแรงมาก
พอเราเอาข้อมูลสองชิ้นนี้มาวางข้างกันนะคะ สิ่งที่เราเห็นคือภาพสะท้อนของสงครามข้อมูลข่าวสารที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลย
ครับ
แล้วมีรายงานความเสียหายต่อพลเรือนและที่อยู่อาศัยจากฝั่งยูเครน แล้วในเวลาเดียวกันก็มีรายงานความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานจากฝั่งที่รัสเซียควบคุม
แล้วทั้งสองฝ่ายก็ชี้หน้ากล่าวหาอีกฝ่าย
ถูกต้องค่ะ
แล้วพอเป็นแบบนี้ในฐานะคนตามข่าว เราควรจะรับมือกับข้อมูลพวกนี้ยังไงครับ ในเมื่อเราแทบไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรจริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือใครเริ่มก่อนกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และคำตอบก็คือ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงได้แบบเรียลไทม์ในภาวะสงคราม
อืม
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าหมอกควันแห่งสงคราม หรือ Fog of War ค่ะ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการรับทราบคำกล่าวอ้างของทั้งสองฝ่าย ตระหนักว่าแต่ละฝ่ายมีเป้าหมายในการสื่อสารของตัวเอง
เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ และลดทอนความน่าเชื่อถือของอีกฝ่าย หน้าที่ของเราไม่ใช่การด่วนสรุปว่าใครถูกใครผิด แต่คือการทำความเข้าใจว่าทั้งสองฝั่งของแนวรบ มีพลเรือนที่กำลังเดือดร้อน ไม่ว่าสาเหตุจะมาจากใครก็ตาม
เหมือนกับว่าความจริงอาจจะไม่ได้อยู่ตรงกลางแต่ แต่อยู่ที่ว่าความทุกข์ยากมันเกิดขึ้นกับคนทั้งสองฝั่งจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
เอาล่ะครับ พอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกันแล้ว ทั้งภาพเมืองที่ถูกโจมตี คณิตศาสตร์ที่น่ากลัวของการรบทางอากาศ แล้วก็คำกล่าวหาที่สวนกันไปมาจากคนละฝั่งของแนวรบ ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราครับ
มันบอกเราว่าสงครามครั้งนี้ได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างสนามรบกับเขตเมืองไปนานแล้วค่ะ
อื การโจมตีไม่ได้มุ่งเป้าไปที่การเอาชนะทางทหารในสนามรบอย่างเดียว แต่มันกลายเป็นการสร้างความเสียหายสูงสุด ให้กับระบบสังคม และชีวิตความเป็นอยู่ของพลเรือน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนก็ตาม
ใช่ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน การทำให้ไฟฟ้าดับ การทำลายบ้านเรือน มันกลายเป็นเครื่องมือหนึ่งในการทำสงครามไปแล้ว
ซึ่งเป็นภาพที่น่ากังวลมากสำหรับอนาคตของความขัดแย้งเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ที่นี่ แต่ในที่อื่น ๆ ด้วย ที่เส้นแบ่งระหว่างทหารกับพลเรือนมันจางลงไปเรื่อย
ใช่ครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ เมื่อมองข้ามความเสียหายเฉพาะหน้าที่ที่เกิดขึ้นไป รูปแบบการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานและพื้นที่อยู่อาศัยของพลเรือน ที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็ทำและต่างก็กล่าวหากันแบบนี้
ครับ
มันกำลังนำเราไปสู่ทิศทางไหน โดยเฉพาะเมื่อฤดูหนาวที่โหดร้ายกำลังจะมาถึง ซึ่งไฟฟ้าและความอบอุ่นไม่ใช่แค่ความสะดวกสบาย แต่เป็นปัจจัยในการอยู่รอด
อืม
คำถามก็คือ เมื่อการโจมตีแบบตาต่อตาฟันต่อฟันในลักษณะนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน และมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามครั้งนี้ไปอย่างไรในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม ChanonPodcast ในวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ